สวัสดีค่ะ แม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ วันนี้จะมาชวนให้พวกเราได้รู้จักกับแผ่นซีดีนะคะ ที่เปิดอยู่ในงานเชียงรายดอกไม้งามทุกปีทุกปีนะคะ แผ่นซีดีนี้เป็นความร่วมมือจัดทำโดยคุณรัตนา จงสุทธนามณี และคุณวิชัย ปุญญยันต์ ซึ่งเป็นครีเอเตอร์เพลงของพิ้งค์แพนเตอร์นะคะ เขาจัดทำขึ้นหนึ่งชุดมีแปดแผ่นนะคะ ในราคา 850 บาท เขาจัดหาทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนในจังหวัดเชียงรายนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะคะ ช่วยทำบุญกันค่ะ นี่แผ่นแรก จะมี 14 เพลงนะคะ แผ่นที่สอง 14 เพลงเหมือนกันค่ะ แผ่นที่สาม 14 เพลงค่ะ แผ่นที่สี่ 14 เพลงค่ะ แผ่นที่ห้า 12 เพลงค่ะ แผ่นที่หก 12 เพลงค่ะ แผ่นที่เจ็ด 12 เพลงค่ะ แผ่นที่แปด 12 เพลงค่ะ ค่ะ ได้ฟังเพลงด้วย ได้บุญด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดโรคปลอดภัยค่ะ ปลอดโควิดด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ